ในส่วนของการขับเคลื่อนการดำเนินงานภาคการเกษตรนะครับ ของสมาคมเกษตรจังหวัดเชียงรายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ท่านประธานในพิธีนะครับก็คือ ครับผมพี่น้องบ้านสันหลวงครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม โอ้โหนะครับ ครับผมขอเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายนภัสแก้วทองครับ ที่ โพเดียมนะครับพิธีการนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านประธานนะครับ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านสันหลวงนะครับ นายพรหมาชาวหรือลีแสนนะครับ หรือท่านผู้ใหญ่พรหมากล่าวต้อนรับนะครับ ท่านประธานพร้อมคณะครับผมเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน นราพัฒน์แก้วทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ กลุ่มนาแปลงใหญ่นะครับทั้งเครือข่ายของอำเภอแม่จันก็มาพร้อมเพรียงเรียงหน้ากันณที่นี้นะครับมาแทบทุกกลุ่ม วันนี้นะครับกลุ่ม ในนามกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านสันหลวง รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้มาเยี่ยมเยือน นะครับดู งานในการดำเนินงานของกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านสันหลวง ซึ่งกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านสันหลวงได้ยกระดับนะครับกลุ่มจากเกษตรกร ที่ อยู่ในหมู่บ้านสองหมู่บ้าน แล้วก็หมู่บ้านละแวกใกล้เคียงอีกประมาณ สามสี่ หมู่บ้าน มารวมตัวกัน เพื่อที่จะ ตอบรับหรือว่ารับสนองนโยบายจากภาครัฐ เนื่องจากกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านสันหลวง ได้รับการดูแลได้รับการสนับสนุนจาก ทุกภาคส่วนของส่วนราชการในจังหวัดเชียงราย แม่งานของกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านสันหลวงที่ในส่วนของราชการนั้นก็มีกสจังหวัดกสอำเภอ และกระทรวงวิจัยข้าว พัฒนาที่ดิน กรมปศุสัตว์กรมประมง ทุกหน่วยงานที่เกิดขึ้นในส่วนของส่วนราชการ ที่อยู่ในจังหวัดเชียงราย แม้แต่ในส่วนของ ท้องถิ่นก็ให้การ สนับสนุน ด้วยดี มาตลอด ดังนั้นก็จึงเป็นที่ภาคภูมิใจของพี่น้องเกษตรกร ทุกพื้นที่ของอำเภอแม่จัน ที่ได้ร่วมกัน นะครับใน เสถียรภาพของการเป็นเกษตรกร ซึ่งก็ไม่ผิดหวัง ที่ ก่อนๆแต่เดิมนั้นเกษตรกร ได้ถูกทอดทิ้งจากภาครัฐเป็นบางครั้ง แต่ตอนนี้ภาครัฐรู้สึกว่าจะ ได้ดูแลพี่น้องเกษตรกร ทุกระดับทุกชนชั้นนะครับ และก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า ส่วนภาครัฐ ก็ไม่ได้ทอดทิ้งพี่น้องเกษตรกร นะครับทุกท่านทุกคนไม่ว่าทุกอาชีพ ดังนั้นก็ทางผมในนามตัวแทนของ กลุ่ม นาแปลงใหญ่บ้านสันหลวง และในนามตัวแทนของเครือข่ายกลุ่มนาแปลงใหญ่ของอำเภอแม่จัน ทุกกลุ่ม ก็ขอขอบคุณ ท่าน นะครับและก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ ส่วนราชการทุกท่านทุกคนทุกกรมทุกกอง ที่ให้ความใส่ใจดูแลพี่น้องเกษตรกร ด้วยดีมาตลอดขอบคุณครับ
ครับผมลำดับถัดไปนะครับ
นะครับ แล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการ และก็พี่น้องเกษตรกรชาวตำบลสันหลวงด้วยนะครับ ก็ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็ดำเนินการ ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในจังหวัดเชียงรายเราเนี่ยเรามีภาคีเครือข่ายนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกัน เป็นหนึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในตรงนี้เนี่ยเป็นกลุ่มของแปลงใหญ่นะครับ เราก็ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวง อย่างแรกก็คืออยากจะลดต้นทุนนะครับ แล้วก็เพิ่มผลผลิตให้เขา ซึ่งในส่วนของการดำเนินงานแปลงใหญ่เดี๋ยวท่าน นาวินท่านเกษตรจังหวัดจะได้มารายงานให้ท่านทราบนะครับ แต่ว่าในกลุ่มของสันหลวงตรงนี้ นอกจากจะเป็นนาแปลงใหญ่แล้วเนี่ย ยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับท่านครับ คือกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นชุมชนต้นแบบของการปลอดการเผา คือมีการบริหารจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับ ก็คือฟางข้าวนี่แหละ ไม่มีเผาเลยนะครับในชุมชนนี้ เพราะว่าในปีที่ผ่านๆมานั้นน่ะ จังหวัดเชียงรายประสบ กับปัญหาในเรื่องของไฟป่าหมอกควันเยอะนะครับ แต่ในปี หกสี่ นะครับ ทางพวกเราเนี่ยก็ได้คิดโครงการนะครับ แล้วก็ของบ ไปที่กลุ่มจังหวัดทั้ง สี่ จังหวัดก็คือเชียงราย พะเยา แพร่ น่านนะครับ ได้งบมาทั้งหมด แปดสิบ กว่าล้านบาทนะครับ เป็นการดำเนินงานจัดการวัสดุด้านการเกษตรทั้ง สี่สิบ กว่าล้านนะครับ ก็เยอะ ในเชียงรายเราเนี่ยเราก็ทำหลายอย่างนะครับ ทำทั้ง ไถกลบนะครับ ทำทั้งอัดฟางฟ่อน เพื่อเป็นอาหารสัตว์ แล้วก็เอาไปเป็นพลังงานทดแทนด้วย ก็ผลนะครับ รัฐบาลบอกว่าให้
ครับ
ลดจุด hotspot ลงอย่างน้อย
วิดีโอใช่ไหมครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นนโยบายของรัฐบาล
ต้องผู้ช่วยพูดนะครับ อยากจะขอซูมเข้าไปหน่อย
แต่จังหวัดเชียงรายเราเนี่ยลดจุด hotspot ลงไปได้
ใกล้ๆเอาไปตั้งข้างหน้า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ข้างๆก็ได้
เพราะฉะนั้นในปีที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นได้ว่าจังหวัดเชียงรายเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะลดการเผาโดยเฉพาะวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรครับ แล้วก็บ้านสันหลวงเรานี่แหละครับ ก็เป็นชุมชนต้นแบบ เป็น Zero Burn Model นะครับ ปลอดการเผาจริงๆนะครับ ก็ผมก็ดีใจนะครับที่ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี